กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบมาพ้อช่องสาวใบเฟิร์นคือเก่า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดเมนูตำส้มตำเนาะพี่น้อง แล้วก็บอกได้เลยว่าเพิ่นเฮ็ดแซ่บคักพี่น้อง แซ่บหลายเนาะ แบบอันดับหนึ่งเลย ตำส้มตำของเพิ่นเนาะ แบบว่าแซ่บนะพี่น้อง แบบรสชาติเพิ่นน่ะถูกใจสาวใบเฟิร์นคัก ส้มแบบเปรี้ยวๆหวานเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาตำบักหุ่งกินเนาะ โอ้ มีพริก หอยเชอรี่ แล้วก็อันนี้คือบักหุ่งมะละกอเนาะ อันนี้ก็หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่ต้ม อันนี้เส้นขนมจีนกับเส้นมาม่าผสมกัน ย่านบ่อิ่ม
มื้อนี้นางเอกบ่าวยาวมาเฮ็ดให้กินเด้อพี่น้อง
ตำบักหุ่งอยู่เฮือนสาวใบเฟิร์นเนาะ
ปลาแดกตัวนั้นก็มี เขาลอง
แดกหยังนะ
ปลาแดกไม้พนมพร มีสาวบุญบ้านนาเนาะ จักเพิ่นโฆษณาหยังบ่ฮู้
มีหลายๆคนเลยมื้อนี้
มีหลายๆคนมาให้เต็มเฮือนเลยมื้อนี้
เพิ่นมีเพื่อนหลายเนาะ เพื่อนเพิ่นเต็มเฮือนเลยมื้อนี้ ถ้ามื้อใดแบบบ่ได้มาเฮือนสาวใบเฟิร์นนี่ คือใจสิขาดนี่แหละ
กินบ่ได้นอนบ่หลับติ
กินบ่ได้นอนบ่หลับ ต้องมา เว้นมาอย่างไรมาหากิน เพราะว่าอยู่เฮือนเจ้าของบ่มี หากินเฮือนสาวใบเฟิร์น
หม้ออยู่ข้างๆ แม่นหม้อแกงหน่อไม้เนาะ
อันนี้ก็พ่อแม่พี่น้อง สาวใบเฟิร์นเพิ่นแกงไว้เนาะ เบิ่งแหน่ แกงหน่อไม้ไล่ แซ่บบ่แซ่บแต่บ่ได้ซิม มาฮอดเพิ่นก็แกงเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็มาตำบักหุ่งอย่างเดียว
น้ำบ่ค่อยมีน้ำเนาะ หมากใหญ่แต่บ่มีน้ำ
หมดอันนี้กัดแสบนิดนึง เดี๋ยวกัดสีไหลๆจักหน่อย
บรรยากาศก็ครึ้มๆ ร้อนๆ
สีเอาในจักหน่อยเนาะ กินผู้เดียวก็บ่แซ่บเด้อ ตำบักหุ่ง ต้องมากินหลายๆคน คนอยู่ใส่ห้องมาเบิด มันจังแซ่บ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพบพ่อกับสบุญบ้านนาเด้อวันนี้เรามาตำหมักหุ่งกับเมียบ่าวยาวชาแนล หน่อไม้ใส่น้ำพร้อมหน่อไม้ลายนี่
ไม่ไรต้ม
หมักหอยพ่อแม่พี่น้อง ตำใส่หมักหุ่งเนาะ วันนี้สบุญไม่ได้ออกไปข้างนอกพ่อแม่พี่น้องมาเพื่อนสาวใบเพิ่น
มื้อนี้เป็นหยังสาวบุญจังบ่ออกไปข้างนอก
อ๋อ
เพราะว่าสาวบุญนั่น เพิ่นเห็น <laughs> อยากกินส้มตำหั่นนะ
ไปกินส้มตำวันนี้ไม่ได้กินแต่โดนแหละ มีแต่ออกไปข้างนอกไม่มีเวลาเนาะ แต่ก็อาจจะโบแน่อาจจะออกไปอยู่ ชิมก่อนแซ่บปะ
แต่ว่าเนาะ มาหอยเชอรี่ สาวบุญเพิ่นได้หอยมาเนาะ มันก็เลย
หอยที่ตลาดไม่ใช่
แต่ ตลาดเช้านะ
ไปตลาดจ้ะ
สีฮ้อนๆจักหน่อย
อันนี้ไปกินกับเลยปะ
กะสิใส่อยู่
ตำยั่ว
นี่นะพ่อแม่พี่น้อง เอกระปุ้นกับเส้นมาม่ารวมมิตรกัน
ใส่กันสิ เพิ่นย่านบ่อิ่มเนาะ
<laughs> มันยังไม่อิ่มเพราะว่าพี่น้องหลายอยู่ข้างในของเราพระทานั่งถ่ายกินอยู่
เดี๋ยวสิแบ่งให้เด็กน้อยอยู่ข้างนอก ให้เขากินอยู่ข้างนอก
มันยังในหมอน
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ จะไรแซ่บปะ ใส่มันบุกลงไปยัง
เอาบ่
ใส่มันบุกลงไปยังเนาะ
พอดีเป็นโรคเบาหวาน
สาวไปเพื่อนนะฮะ
มี
มันหน้ามาเธอเดียวพ่อเด้อปะ
เปลืองน้ำตาลข่อยดิ
บ่ได้ย้านเปลืองแต่ย้านเป็นโรคเบาหวานแทน เพราะว่ามันรักษาบ่ได้
เบิ่งแน่
เป็นแต่แซ่บพ่อแม่พี่น้องจุดจุด
โอ้ยแซ่บอีหลีแล้วเนาะ
จุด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 
โอ้เสียงข้างใน
อุ้ย ของดี ของดีของดี นี่
ตรงไม่ใช่
เอาเลยจ้า
เลย
พี่น้อง <coughs> จะบนเป็นมือผ่าชิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตาดังชิม นี่กันแนวนี้ยากเลยเนาะ
ใบผักนะใบผักหอมเปรย์แม่พี่น้องอุ้ยจอง
จองบ่ค่อยดีพี่น้อง
จอง
จองมัน
จองเพื่อนว่าเตียงห้องชาแนลได้นะ
บ่เตียงบ่ฮู้หยังดิ
เพราะว่า บ่เตียงบ่ฮู้หรอกเพราะว่าบ่เตียงบ่ได้เฮ็ด
มันเคยเข่าครัวดิ
บ่ได้เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวไปล้างก่อนนะ
บ่ล้างก็ช่วย
ใช้เบิ่งนี่
มันจังแซ่บได้พอไหมพี่น้อง เอาออกเอาเฮียออกกัน
เดี๋ยวมันสิบ่มีโรค
เนี่ยพักไว้สิเดี๋ยวมีสิโร
ถ้าล้าง โอ้ยพี่น้อง
อู้ยกูเป็นแต่แซ่บแท้ดิ
ซีกันเลย
เบิ่งท่าทางชิมกัน
แซ่บ
น้ำลายแตก
ของปลาแดกอันนี้ก่อนนะพี่น้อง อยากลอง ปลาร้าก็คือปลาแดกเนาะพี่น้อง ชิมเบิ่งปลาแดกเพิ่นก็ได้พี่น้อง
เกลือ เกลือซอยใส่ได้ เกลือ
เรียบร้อย การติดเล่น
ระเบิด ประตูระเบิด
แม่งหยังวะ ก็จังได้สิกินเดือเลย
จังว่า
กบ
ลองก็บ่เข้าใจ
เอากล้องมาบัดนี้เอาให้เขาแล้ว
จานปะเอากินไง
เอาให้เขากินอยู่ห่มต้นมะยม
นี่ของ <laughs> นี่แยกให้เด็ก
แยกให้เด็กหน่อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอาน้ำมันใส่ก่อน <laughs> ใส่น้ำราดหน้า
คือบ่แยกของใครของมันหรอก
หืม
แยกเขาดอกเขากิน
บ่ให้เขากินน้ำกันยังแซ่บเนาะ
บ่แยกอะไรเส้นกับมันตำมันได้
เขาก็สิอยากกินคือเฮาอีกแล้ว
เออ
เขาก็จะกินแบบซี่
เอาผักขากินกับแบบ
เอานี่เอาไปให้เขา
ชิมก่อนเด้อ
เอาไปให้เด็ก
ชิมก่อนจังเอาไปให้
อ้วนกินน้ำมันแซ่บคือเรา
เฮากะสิเอาไว้แบบข้างๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลางเทื่อเพิ่นบ่กินหั้นนะ
อันนี้ของดีพ่อแม่พี่น้อง ผักคะหรือว่าชะอม แล้วจะไปล้างมากินกับตำบักหุ่ง
โอ้ ยกครกใหญ่แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องมัน
แต่ว่าฐานน้อยโพดปะเจ้า อุ้มจังได๋ก็อุ้มบ่ได้เนาะ ครกมันใหญ่
โอ้ย
เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยน
เปลี่ยนถาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง เปลี่ยนถาดเนาะ เพราะว่า
มื้อนี้เอาแค่
มาพี่ค่ะ ใส่ผักก็ได้
ตักใส่ถ้วยก็ได้มั้ง เพื่อถิ่มกลางมันดิ เออ พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ข่อยก็สิอุ้มครกบ่ไหวแล้วแหละ
โอ้ เสียงครกกวน
มันเบิด มันมือกล้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ได้
ครกใหญ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มีแต่สิชวนมากินตำบักหุ่ง
อันนี้คือเอื้อยบัวเดียนเนาะ
มาเด้อ มากินตำบักหุ่งนำกันเด้อ มื้อนี้เด้อ
อันนี้เพิ่นก็สาวโสดเด้อพี่น้อง เพิ่นก็บ่มีลูกมีผัว เอ้ย มีแต่ลูก ผัวบ่มีเนาะ
เลิกแล้ว
ผัวเลิก บ่แม่นลาวเลิกผัวแล้ว ผัวลาวเลิกเนาะ ลาวยังโสด ลาวยังโสดเด้อนี่เด้อ ถ้าใผสนใจกะติดต่อหาสาวใบเฟิร์นได้เนาะ งามเด้อ แต่ก็
งามบ่งามกะ
งามบ่งาม
พี่น้องเห็นเองนี่แหละ
เออ สาวบุญวันหน้าก็โสดเด้อ เพราะว่าผัวอยู่เฮือน
มีแต่คนอยากโสดเนาะ
เออ อันนี้ก็โสดคือกัน
อันนี้ก็โสดคือกัน
ผัวไป ผัวไป
ผัวอยู่
ผัวบ่อยู่ จวดๆ ตั้งแกงใหม่กันนะ
เอากระปุ้นให้นะจักเสร็จ
ให้จานนะ ให้เราเนาะ
ให้จาน
กินกระปุ้นได้ เราอยากกระปุ้น
อยากกระปุ้น ไม่ล่ะ
มีบ่บ่
มีบ่
เอามาเถอะ นะ เอามาเถอะนะ
พอมันจะหลอกก็ต้องเอาออกมาดอกจวดแล้ว
กูนี่ใส่เอาออกไปก้นกับห้อง
ยังบอก
แม่ แม่แล้วว่า
แซ่บ เจ้าผู้ใดตำแซ่บบ่ดอก
เจ้าผู้ใดตำ
แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
จักผู้ใดเฮ็ดนะแม่
จักผู้ใดเฮ็ด
ทาย ทาย เอาแป้งมาให้นะ
โอ้ มันก็เผ็ดแหละ
กินเสร็จแล้วก็เป็นสาวบุญบ้านนา มาล้างจ้า
สาวบุญบ้านนา
มาล้างมาเก็บ ล้างเสร็จค่อยกลับ
มาล้าง ล้างจาน
ถ้ากินแล้วบ่ล้างบ่ให้กลับจ้า
เออ กินเสร็จแล้วต้องล้าง ไม่ล้างไม่ให้กลับ เขาบอก
ล้าง ล้าง ล้าง
ต้องล้างเนาะ บ่ได้เพิ่นสิบ่ให้มามันน่ะ
ธรรมดา เพิ่นว่า
ล้าง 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 ล้างสะอาดสะอ้าน ให้ลูกได้เต้าออกมาจะได้น่ารัก น่ารัก ได้ลูกน่ารัก สดใส สะอาดสะอ้าน
เสียงหลายแล้วมื้อนี้นะ
ฮะ
ขนาดว่ามากินแค่ซุมแซวเลยนี่
ซ้ำแล้ว
มันมีงานใหญ่งาน
ธรรมดา ธรรมดา คนตำให้กินแหละ
เออ
ສະຫຼາດແນວໃດ ຫຼານກະ ຫຼານບໍ່ຢູ່ ຫຼານຢາກມ່ວນ.
นั่งดีได้ ผู้เสพสาวนะ ผู้บ่าวเห็นได้
โอ้ย อย่ามัน
ไป แล้วสาวบุญสิฝากเนาะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ก็คือเป็นผู้สาวยังโสด มีแต่ลูกบ่มีผัว แต่ว่าบ่ฮู้ โสดบ่โสดเนาะ จักสิเป็นจังได ลองเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง สนใจติดต่อหาสาวใบเฟิร์นได้ คือว่าทางสาวบุญบ้านนาก็ได้พ่อแม่พี่น้อง สิพอบ่ส่ำนี้นะ
บ้า
<laughs>
บ้าก็ได้
เฮ้ย โอ้ หมุนขายอยู่ ล้างถ้วยส่ำนี้บ่ผ่าน
เอามาลง
ไม่อยากเป็นลูกสะใภ้เลยสิว่า
เออ เขาบอกว่าพอจะเป็นสาวแม่ฮ้างไว้แหละ สาวตู้
โอเค น้ำที่สามผ่านได้
เออ
น้ำที่สามผ่าน ผ่าน
บ่ผ่านก็บ่ล้างเลยแหละ สิเลิก <laughs> เลิกล้างเลย
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว งามๆ
คือเฮากินตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้เป็นสิ่งเรียบร้อยแล้ว ล้างถ้วยล้างชามก็แล้วเป็นสิ่งเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้อง กะสาวใบเฟิร์นเพิ่นบ่ว่าง เพิ่นให้สาวบุญลากล้องให้เนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่กะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากให้กดไลค์กดแชร์ให้สาวใบเฟิร์นด้วยเนาะ ที่ลืมบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุทุกคน ผู้ FC อยู่ประเทศไทยหรือต่างประเทศเนาะ จากคลิปนี้สาวบุญสิขอตัวลาเมือก่อนพ่อแม่พี่น้อง กล่าวคำว่าสบายดี